คำเตือน อ่านก่อนดูคลิปนะครับ รายการทีวีเกมเมอร์ภูมิใจเสนอ PowerPoint บวก Ulead เป็นสื่อการสอนนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการทีวีเกมเมอร์กันอีกครั้งนะครับ พบกับผมคนเดิมนะครับ มิกนะครับ ส่วนอาร์มเขาไปเตะบอล ส่วนคุณบ๊วยเขาไปไหนเขาไม่รู้นะครับ มีอะไรขึ้นมาอย่าไปสนใจนะครับ ออกครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับ โอ้ย เดี๋ยวผมบอกกลางคลิปนะครับ โอ้ผมว่าผมจะเปลี่ยนชื่อรายการหน่อยนะครับ เปลี่ยนชื่อรายการ เป็นอะไรอะ แต่ทีวีเกมเมอร์ผมจะไว้แบบนี้แหละ เกี่ยวกับเกมนะครับ เปลี่ยนยังไงดี ช่วย แสดงความคิดเห็นมาทางด้านล่างด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวผมต้อง โอ้ย มันเกิดอาการปวดท้องนิดหน่อยนะ กินขนมจีนเยอะ โอ้ ลำบาก มาสร้างกันเถอะ เอาสักรูปนึงเถอะ เอายิ้มยิ้มเนาะ โอเค อ๋อ นึกได้แล้ว ทำอะไรดี แต่มันก็มีสองอันให้ทำ มาเถอะ เดี๋ยวผมบอกนะ สร้างมาสักรูปหนึ่งเถอะ โอเคนะครับ แล้วคุณก็ไปหาลิงก์เว็บมาสักลิงก์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปหาลิงก์ก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกลับมา โอเคนะครับ ผมได้ลิงก์มาแล้วนะครับ ตอนนั้นผมสอนแต่ การ คลิกปุ๊บมันจะเปลี่ยนไปภาพนิ่งอื่นใช่ไหมครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะสอนแบบที่คลิกภาพปุ๊บและจะเปลี่ยนและจะเข้าไปลิงก์ในเว็บอื่นนะครับ ความรู้เสริมอะบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้ พาคนมาดูเยอะๆด้วยนะครับ ไม่ใช่คลิปนี้อย่างเดียวนะ คลิปอื่นด้วยนะครับ ผมจ่อยเลย ถ้ามีเป็นพันคนเป็นหมื่นคน ผมดีใจที่สุดเลยนะเนี่ย แต่นี่มีแค่100 200หลักร้อยอ่ะ โอเคนะผมเอาลิงก์มาแล้วนะครับ ผมก็กดโอเคไปนะครับ ในนี้นะ ของผมเป็นภาษาอังกฤษนะ ผมก็อ่านไม่ออก ผมไม่ค่อยเจาะจงภาษาอังกฤษนะ โอเคนะ อันนี้โฮมหน้าแรก ผมก็เพิ่งไปทำงานให้เพื่อนนะ เพื่อนมันทำงานไม่เป็น โอเค นะครับ เดี๋ยวผมขอตกแต่งอะไรนิดหน่อยนะ ดูไปได้เลยนะครับ คราวนี้มันอาจจะไม่มีเสียงซื่อแล้วครับ PowerPoint คลิปแรกของผมเนี่ย เป็นไมค์ที่ผม ไมค์เก่านะครับ แต่นี่ไมค์ใหม่นะ มันก็จะไม่มีค่อยมีเสียงนะเพราะผมเอาพัดลมไว้ใต้ล่างแถมไมค์ใหม่ก็ดีอะ เปลี่ยนสีหน่อย สีอะไรดี สีฟ้า โอเคนะ เสียงผมนี่ก็เด็กไปนิดนึงครับ อย่าคิดนะเสียงปื๊ดเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงตดผมนะ อย่าใส่ร้ายกันนะ อย่า ถ้าบางคนก็ได้ยิน บางคนก็ไม่ยิน หูดีๆก็ได้ยินทั้งนั้น เราก็เผลอปาก เขียนนะครับ เขียนแล้วก็เรื่องของคุณนะ หน้ายิ้ม ด้านบน ความรู้เสริม ความรู้เสริม ลักษณะบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ โอเค ผมก็แปลกใจ พอผมเข้า โปรแกรม Camtasia ก่อนเข้า PowerPoint เนี่ย ทุกครั้งอ่ะ มันจะมี Camtasia ขึ้นมา มันยังไงไม่รู้อ่ะ โอ้ แถมภาพมันใหญ่กว่าเดิมอ่ะ โอ้ อะไรขึ้นมากันอ่ะ มันเหมือนสนับสนุนกัน มันรักกันมาก มันเป็นบริษัทเดียวกันมากเนี่ย โอ้ย ไม่เข้าใจอ่ะ มันไม่เข้าใจอ่ะ ช่างมันเถอะ ไร้สาระ อ้าว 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 เห็นไหม พอผม คลิกไปที่รูปยิ้มนะ หนึ่งนะ โอเคนะผมคลิกไปที่รูปยิ้มนะ มันจะเกิดอะไรขึ้น คอมจะระเบิดไหมอ๋อไม่ระเบิดนะฮะมันก็
สวัสดีครับ
เด้งขึ้นมานะเห็นไหมฮะ
วันนี้เป็นวันถ่ายคลิปของผมวันแรกนะครับ
มันก็ดีอย่างหนึ่งนะผมก็สอนไปแล้วนะครับ
วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับ
โอเคนะกลับไปที่ PowerPoint เราดีกว่า
วิธีการ
stop ออกซะ เนี่ย โอเคนะ กลับมาต่อนะ เฮ้ยมึนอะ แป๊บหนึ่งนะ เนื้ออยู่ โอเคนะเข้าใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา เปลี่ยนบทสอนเถอะออกลบทิ้งลบทิ้งลบทิ้งโอ้ยเขารู้กันหมดแล้วโอ้แม่ เหงาเนี่ยครับนั่งทำคนเดียวตอนเย็นๆไม่มีใครอยู่ อยู่คนเดียวโอ้เหงาจริงๆเจ็บคอก็เจ็บ ต้องมา เพื่อ นั่นแหละ ทำอะไรต่อขอนึกก่อนนะ เอาเพลงมาใส่ดีกว่านะ โอเคนะ ทำตามผมนะ โอ้ยตาลายตาลายตาลาย หนึ่งอะโอเคโอ้ยเอาสักรูปหนึ่ง เอานี้ก็ได้ไม่เอา เฮ้ยอันนี้แหละ แจม ช่างมันเถอะลบทิ้งเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่อะเปลี่ยนใหม่ เอาอะไรดี พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอุ้ยมีได้ไงอ๋อไม่เห็นแล้ว เอานี้ก็ได้ โอเคนะหาเพลงก่อน ต้องหาเพลงอะหาเพลงหาเพลง หาเพลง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 หาเพล เพลงอยู่ไหน เพลงอยู่ไหนครับ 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 เพลงหายไปไหน เพลงหายไปไหน โอ้ยอย่าไปสนใจ อย่าไปยุ่งกัน เสียงตามเสียงมาก็สักไป เราต้องแก้ปัญหาอะไรหน่อยสักนิดนึงนะ เราหลอนละ เรามึนละ ไม่นะ โอ้ย ได้จัดให้ ข้ากดเรื่องของข้าเนี่ย ไม่ใช่ เปลี่ยนเรื่องสอนเถอะ อย่าหาว่าผมทำไม่เป็นนะผมขี้เกียจ ยุ่งเรื่องเยอะ มาขึ้นมาอีกอะ ผมขอดูก่อนนะว่าผมอัดกี่นาทีอะ อ๋อเพิ่ง9 นาที เอาสัก10 นาทีกว่าๆโอ้ยขาก็ไปกระแทก อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย เมื่อตอนเย็นเรียนคอมอยู่ยังไม่สอบเนี่ยสอบวันที่3ถึงวันที่5เนี่ย เรียนคอม เรียนอะไรวะอ๋อก็ทบทวน เรียนแต่ Ulead ยูลง Ulead โอเคนะครับ จาก PowerPoint เดี๋ยวผมจะ พาไป Ulead วิดีโอนะครับ โอเคนะครับเข้ามา Ulead ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ผมเพิ่งเรียนอันนี้เองนะโอ้ยอย่าหาผมตกอับเลยครูก็สอน เข้าไปแล้วอันแรก โทษครูก็ไม่ได้ ใครมาอีกเนี่ยเสียงมอไซค์เอาค้างอะ โอเคนึกว่าค้างนะ เรา ทำคลิปสักคลิปหนึ่งนะ กลับมาต่อนะเมื่อกี้ผม ที่ไม่บอกอย่าไปสนใจไร้สาระ มา นี่เราต้องเอาคลิปวิดีโอมาสักนิดนึง เอามาตัดต่อ เอามาทำนี่นู่นนั่น เสียงแต่งคลิปมาดิ เอาไม่มี เอาไม่มี ผิดลืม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 มาลืมแล้วลืมแล้วลืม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 เราเข้าไปที่ Audio นะครับ แล้วกดไปตรงนี้นะครับ โอเคนะ แล้วก็หาเพลงครับ เสียงเด็กมากปัญญาอ่อน ไม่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 มีไม่ หกมันก็นำสายโอ้ยยังไม่จบอีกโอ้ย บางคนที่ไปดูคลิปฟุตบอลซิตี้สตาร์ก็จะรู้นะครับว่าผมร้องเพลง ร้องก็ร้องเกรียนๆไม่ค่อยได้ ฟัง โอเคอะ ผมจะเอานี้มาด้วย ฟังนี้ด้วย กดผิดโอ้ย โอ้เสียงดังดังดัง เปลี่ยน เดี๋ยวผมจะไปแต่งในคลิป เอาภาพ อะไรเนี่ย iMac โอ้ยอย่าไปสนใจ หาภาพมาสักภาพนึง อันนี้ก็ดูไม่รู้เรื่อง โอ้ยอันนี้ก็ไม่รู้เรื่อง ไม่มีอะไรรู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคอันหนึ่งอะ ต่อฮะต่ออะเอาสักลูกดอกไม้ฮะซอมบี้ ดอกไม้ฮะซอมบี้ เอามาให้หมดทุกลูกโอ้ยกดผิด เฮ้ยเฮ้ยใช่เปล่า ใช่เปล่า เข้ามั่วแล้ว เดาเปล่านี่ เฮ้ยไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างเจ้าคิดนะ มาเอาลูกมาตกแต่งกัน มาเรามาเข้าที่ อันนี้เป็น ที่เราใส่ภาพอันแรกนะครับ แล้วส่วนที่สองนะครับก็เอามาใส่ตรงนี้ มันก็มาโผล่ตรงเนี้ย เราก็จะมาตกแต่งไว้ข้างๆก็ได้นิดนึงก็ได้ อย่างนี้ก็ได้มันก็จะเป็นเนี่ย แต่ไม่เอาไม่ชอบ เราจะปรับเวลาให้มันยาวขึ้นก็ กินขนมจีนมา จะเลอ เอาสัก10 วิ เอาสัก5 วิ เอามาด้วย มาลงมาลงมา ผมก็จะสอนไม่ค่อยเจาะจงเท่าไหร่นะจะเจาะจงแต่ก็รู้ยังไง สอนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เข้าใจนะ อยากให้สอนอะไรก็บอกนะครับ ดอกกันโบ เฮ้ยอันนี้เข้ามาตรงนี้เป็นคำพูดเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องนั้น อันนี้เป็นฉากเปลี่ยนภาพนะ นี่คอยดูคอยดู เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนอย่างเท่อะโอ้โห 3D มี 3D ด้วยอุ้ยแต่กระจายอย่างนี้มันต้องเอา ไม่เอาไม่ได้อะ อุ้ยมีพับกระดงกระดาษ เท่ที่สุด หยุดไม่ได้อะ เอาเองฟลอด้ามาใส่ด้วย นั่นแหละอันนี้ใส่ตรงเพลงนะอันนี้ใส่เสียงพูดนะเดี๋ยวผมจะพูดแล้วมาใส่ให้ดู ทดลองต้องทดลองไม่ทดลองไม่รู้ โหลเห็นไหมมันก็จะขึ้นมานะ ผมกดสตาร์ทนะสตาร์ท โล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  หนึ่งนะ หนึ่งนะแป๊บนึงนะ โอเคนะต่อเมื่อกี้ผมคุยกับย่านะ อันนี้มันเอามือล้วงเข้าไปทำอะไรมาเนี่ย ทะลึ่ง ทะลึ่งปะเนี่ย เคลียร์หรือเปล่า ใช่ปะ มา เมื่อกี้ที่ผมพูดไปใช่ไหมฟัง อะโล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 เฮ้ยดังลบทิ้งนะไม่สาระมา เราจะมาดูคลิปที่เราแต่ง มันก็ยาวเพลงนะแต่ถ้าเราคลิปเราสั้นแค่นี้นะเราก็สามารถเอาภาพให้มันยาวก็ได้แต่เพลงมันยาวจริงๆอะ ภาพเรามันจะซ้ำกันกลัวมันซ้ำกันอะก็หุบลงมาได้นะแต่เพลงมันจะไม่จบอะดิ อีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่ใจ แต่เสียงเพลงก็ดัง โบ เห็นไหมเพลงมันก็จะถูกตัด ผมดูก่อนนะว่ากี่นาทีอะเดี๋ยวกลับมาต่อนะโอ้17 นาทีนะ17 นาทีละผมต้องอัพคลิปให้มันไวๆนะ ผมก็ต้อง ขอกราบลาไม่กราบ ขอลาณบัดนี้นะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์นะและกด อะไรวะช่างบ๊ายบายครับ